สวัสดีครับฟูจิครับ ถ้าคุณทำธุรกิจแล้วคุณเปิดร้านอาหาร เปิดกิจการ อยากจะมียอดขายเพิ่มขึ้น แต่คิดไม่ออกว่าจะทำยอดขายให้มันเพิ่มขึ้นยังไง ในคลิปนี้จะมีคำตอบครับ เขาใช้วิธีการเอาศัตรูมาเป็นเพื่อนกัน เป็นพันธมิตรกัน แล้วร่วมกันขาย มันคืออะไร นี่คือไอเดียในการเอามาปรับใช้ในประเทศไทยอาจจะยังไม่มี มันคืออะไร ไปดูกัน เพิ่มยอดขายเพิ่มไอเดีย ไปดูกันครับ ถ้าใช้ตั๋วเดือนจะกินอาหารได้ลดถึง 80% เลย 80% ลดได้เลยครับ เราสามารถกินข้าวหน้าเนื้อ 380 เยนเป็น 300 เยน อย่างอร่อยอร่อย ถ้าคุณอยู่ในร้านคุณจะกินอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างลด 80 เยนหมดเลย แต่ถ้า take out เอาไปกินข้างนอก คุณจะสั่งได้ 3 เมนู ขอบคุณครับกินอร่อย เมื่อเรากินเสร็จ เราย้ายไปกินอีกที่หนึ่ง ข้ามไปกิน ร้านฮานามารุอุด้งและที่นี่ก็เป็นพวกเดียวกัน ซึ่งเป็นคนละบริษัท เข้ามาร่วมทำแคมเปญด้วยกันสำหรับที่นี่กินอุด้ง1ชามจะได้กินเทมปุระ1ชิ้นฟรี งั้นไหนๆฟรี ผมขอเลือกเทมปุระที่แพงที่สุดก็คือเกโซเทน770 เยน กินอุด้งแถมเทมปุระ คุณสามารถกินจากราคา 570 เยนในราคาแค่ 400 เยนเท่านั้น และที่สุดท้ายที่จะใช้ตั๋วเดือนชุดเดียวกันมากินได้ก็คือที่นี่ครับ กาสโตะขอบคุณที่รอค่ะ Cheese in Hamburger เข้ามาแล้วค่ะ เชิญทานได้ค่ะ เมนูนี้ก็เหมือนกันลดราคา 100 เยน ธรรมดาแล้วเมนู 3 ชิ้นนี้ 380 570 841 บวกแล้วอยู่ในราคาจริงคือราคา 1,791 เยน แต่ถ้าใช้ตั๋วเดือนลดราคาจะมีเท่าไหร่ครับ ในกรณีใช้ตั๋วเดือนอันนี้นะครับลด 80 เยน ลด 170 เยน และลด 100 เยน เท่ากับลดเท่าไหร่ครับ มาดูกันจาก 1,441 เยน ลดเหลือ 350 เยนเชียว ประหยัดถึง 350 เยน เรากำไรถึง 350 เยนเลย เข้ามาใช้บริการได้ง่าย ถ้าแค่ 1 สาขาเท่านั้นก็จะต้องเลือกว่าจะเข้าร้านไหนร้านหนึ่ง แต่ถ้าเป็นแคมเปญแบบนี้ก็สามารถเลือกได้ทุกที่เลย จะดีมากเลย ไม่ต้องคิดมากไอเดียนี้เริ่มต้นจากฮานามารุอุด้งนะฮะ มาคิดไอเดียแบบนี้เป็นเทมปุระตั๋วเดือน แต่พอปีที่แล้วลองมาทำกับบริษัทอื่นดู กลายเป็นว่าได้ผลดีมีรายได้เพิ่มขึ้น มา collaboration กับข้าวหน้าเนื้อโยชิโนยะกับฮานามารุอุด้งถามประธานประธานบอกว่าโยชิโนยะนี้ธรรมดาจะมีลูกค้าที่เป็นผู้ชายเยอะในช่วงแคมเปญนี้มี ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงเพิ่มขึ้น แสดงว่าได้ผลเลยนะในครั้งนี้เรามาร่วมมือกันระหว่างบริษัทคู่แข่ง ร้านอาหารคู่แข่งมาจับมือกัน ก็เพราะว่ามีการแข่งขันสูงระหว่างวงการอาหารอย่างมากเพื่อที่จะอยู่รอดได้หรือจะเพิ่มยอดขายต้องทำแบบนี้ ท่านประธานบริษัทโยชิโนยะกรุ๊ปได้บอกว่าปัจจุบันนี้การแข่งขันระหว่างอาหารเที่ยงกับการอาหารแปรรูป มีการแข่งขันสูง เราจะต้องทำยังไงให้มีตลาดตรงนี้เพิ่มปัจจุบันนี้มีคัพมีซุป แล้วก็มีอาหารแปรรูป เป็นอาหารกลางวันเยอะแยะเลยนะฮะดังนั้นต้องมีการแข่งขันส่วนท่านประธานบริษัทสกายลาร์กรุ๊ปก็คือ ท่านประธานของบริษัทกัสโตนะฮะก็ได้บอกว่าปัจจุบันนี้มีคู่แข่งเยอะก็อยากให้คู่แข่งมาร่วมกันทำแคมเปญวันนี้กินโยชิโนยะพรุ่งนี้กินกัสโต พรุ่งนี้กินฮานามารุอุด้งก็มีการช่วยเหลือกันทำให้คนอยากจะออกมากินข้าวข้างนอก ข้ามกำแพง การต่อสู้กันเรามาร่วมกันทำให้ผู้คนอยากจะออกมากินข้าวข้างนอกบ้าน
他社との壁を乗り越えて、やっぱり外食の。
สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @fujifujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ